สปาปลา
ทำอะไรอยู่ครับ
อุ้ยขนลุกอ่ะ มันเฉียวมากเลย
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ไอ้ออมมึงเสียวมึงเสียวมากเลยนะ
หมี
มันเสียวกว่าโดนอย่างอื่นต่ออีกนะเนี่ย
พี่ออม
อะไร
พี่ออมนั่งเก่งทำไมอ่ะที่เวลาให้น้องๆ
ทำไมไม่ไปหาพี่อ่ะ
ไม่เพราะว่าพี่
นี่ไงเยอะแยะไม่เห็นเหรอเนี่ย
ตีนมันซกมกมากออมมันถึงกินเยอะ
โอ้ยจักรจีวะ
โอ้โหได้เดียวเอง
โอ้ย มันจะกระจีใช่ไหมล่ะ
มันมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนไอ้ที่พูดเอี้ยงไปนะมันมันปลาหนึ่งอ่ะอันนี้มันช็อกเกอร์อ่ะ
เออมันดูดใช่ป่ะ พอแล้ว
โอ้สิบนาทีใจเย็น
แล้วทำไมมึงต้องขาสั่นไอ้ออม
เฮ้ยทำไมของคนอื่นมันน้อยอ่ะ ทำไมมันเยอะจังวะ
ขาพี่ ดูขาพี่ ถ่ายรูปไว้เร็ว
เยอะมาก
เออ
ก็ดูของขวัญที่ขวัญมันก็เยอะทำไมของพี่ส้มไม่เยอะเหมือนของขวัญน่ะตีนสกปรกไง เฮ้ยแล้วมันไม่ไม่ไม่ขัดขัดขัดนะใช้แปรงไม่ได้ใช้ไอ้นี่นะ
ของหนิง
ไม่ได้